อะไรเนี่ย มีแต่ขนม นี่คิดว่าฉันเป็นเด็กหรือไง พวกขี้งกเอ้ย รวยหรือเปล่า
ไปว่าเจ้านายแบบนั้นได้ยังไง นี่ยังดีนะที่เขาคิดถึงเราอะ
นี่ถ้าพวกแกพอใจกับอีพวกขนมแค่เนี้ยนะ ก็เรื่องของพวกแก ฉันเนี่ยทำงานให้มันตั้งเยอะตั้งแยะ กลับได้แค่เนี้ย มันไม่ดูถูกกันไปหน่อยหรอ
ทำงานหนักอะไร วันๆฉันไม่เห็นเธอจะทำอะไรเลย นอกจากประจบเจ้านาย
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ นี่ถ้าพวกแกพอใจกับอีของแค่เนี้ยก็เชิญ เชิญทำงานเป็นขี้ข้าต่อไปเถอะ
แป้ง นี่เธอเข้าไปทำอะไรในห้องคุณกรณ์คุณฝนอะ
ห้องนอนก็ต้องเข้าไปนอนดิถามได้ เตียงนี่นุ่มมากเลยแหละ ฉันนี่หลับสบายทั้งคืนเลยอะ
นี่เธอจะบ้าเหรอ ถ้าเขากลับมาเห็นแล้วจะทำยังไง
โอ๊ยรำคาญ คุณคุณเขาก็อยู่ต่างประเทศนู่น กว่าจะกลับมาก็ตั้งอาทิตย์หน้า
แต่ทำแบบนี้มันไม่ดีนะ
นี่เธออย่ามาสาระแนยุ่งเรื่องของฉันได้ไหม มีหน้าที่ทำงานก็ทำไปเถอะ
พักกินน้ำก่อนจ้ะพี่นัท
กำลังหิวอยู่พอดีเลยอะขอบใจนะจ๊ะ ทำไมทำหน้าหงอยแบบนี้ล่ะฟาง
ก็เมื่อเช้าน่ะสิพี่ แป้งแอบเข้าไปนอนในห้องคุณกรณ์กับคุณฝนน่ะ ฉันเตือนแล้วก็ไม่ยอมฟัง
ทำใจเถอะ คนใฝ่สูงอย่างแป้งเนี่ย เขาคิดไม่ได้หรอก
แป้ง ทำไมกินหกเลอะเทอะแบบนี้เนี่ย
นี่ยายฟาง นี่แกจะตามมาทำลายความสุขฉันตลอดเลยหรือไงฮะ
ถ้าไม่คิดจะช่วยกันทำความสะอาดอ่ะ ก็อย่าทำรกสิ
ชิบหายแล้ว คุณกรณ์คุณฝนกลับมาแล้วอะ
นี่
เนี่ยเวลากวาดพื้นอ่ะมันต้องกวาดแบบนี้เข้าใจไหม เอาถือ
อ้าว ดูอะไรกันแต่เช้าเนี่ยฮะ
คุณกรณ์คุณฝนกลับมาแล้วเหรอคะไหนบอกว่าจะกลับอาทิตย์หน้าไงคะ
ที่แรกก็ตั้งใจว่าอย่างนั้น แต่ฉันห่วงงานอ่ะ ก็เลยกลับมาก่อน
อ่ะนี่ของฝากเอาไปแบ่งกันนะ
ขอบคุณค่ะ อะไรเนี่ย มีแต่ขนม นี่คิดว่าฉันเป็นเด็กหรือไง พวกขี้งกเอ้ย รวยหรือเปล่า
นี่แป้ง ไปว่าเจ้านายแบบนั้นได้ยังไง นี่ยังดีนะที่เขาคิดถึงเราอะ
ใครขอความเห็นไม่ทราบ นี่ถ้าพวกแกพอใจกับอีพวกขนมแค่เนี้ยนะ ก็เรื่องของพวกแก ฉันเนี่ยทำงานให้มันตั้งเยอะตั้งแยะ กลับได้แค่เนี้ย มันไม่ดูถูกกันไปหน่อยเหรอ
ทำงานหนักอะไร วันๆฉันไม่เห็นเธอจะทำอะไรเลย นอกจากประจบเจ้านาย
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ นี่ถ้าพวกแกพอใจกับอีของแค่เนี้ยก็เชิญ เชิญทำงานเป็นขี้ข้าต่อไปเถอะ โหสวยจังเลยอะ ถ้าฉันใส่ชุดเนี้ย ต้องสวยกว่ายายคุณนายนั่นแน่ๆวงเนี้ย ก็ขอแล้วกันนะคะ
ที่ฉันเรียกพวกเธอมาวันนี้เพราะมีเรื่องจะคุยด้วย
เมื่อวานก่อนไปทำงาน ฉันถอดแหวนไว้ในห้อง แต่พอกลับมา มันหายไป ฉันอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนเข้าไปทำความสะอาดในห้อง
ฟังเองค่ะ แต่ว่าเมื่อวานตอนฟังเข้าไปก็ไม่เห็นแหวนแล้วนะคะ
นี่แกขโมยแหวนของคุณฝนไปเหรอ แกนี่มันกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาจริงๆ
เปล่านะคะ ฟังไม่ได้เอาไปนะคะ
ขโมยที่ไหนมันจะยอมรับว่าตัวเองขโมยล่ะ
นั่นน่ะสิ ขโมยที่ไหนจะยอมรับว่าตัวเองขโมย
แต่ผมไม่เชื่อนะครับ ว่าฟางเขาจะเป็นคนเอาไปอะ ฟางเขาเป็นคนดีไม่มีทางไปขโมยแน่นอนครับ
นี่พวกแกสองคนร่วมมือกันเหรอ ถึงได้ปกป้องกันขนาดเนี้ย
วันนี้ต้องมีคนถูกไล่ออก
ดีค่ะคุณฝน ไล่ออกเลยค่ะ ไล่มันออกเลย
ฉันไล่เธอออก แป้ง
สมน้ำหน้า เดี๋ยวนะคะคุณฝน เมื่อกี้คุณฝนว่าอะไรนะคะ
ฉันไล่เธอออก
คุณฝนอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ
เธอนี่มันงูพิษเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆแป้ง ฉันรู้หมดว่าเธอทำอะไรบ้างตอนที่พวกฉันไม่อยู่
ตอนแรกฉันก็คิดว่าฉันทำของหายเอง แต่พอของหายเข้าบ่อยๆฉันก็เริ่มเอะใจ ฉันก็เลยติดกล้องวงจรปิดไว้ ก่อนที่ฉันจะไปต่างประเทศ
ฉันก็เลยเห็นพฤติกรรมของเธอทุกอย่างแป้ง ไม่ว่าจะเป็นแอบเข้าไปในห้องนอนของฉัน หรือลักขโมยของของฉัน
ไม่นะคะ แป้งไม่ได้ทำนะคะ อย่าไล่แป้งออกเลยนะคะ คุณฝนคะ แป้งไม่ได้ทำจริงๆนะคะ คุณฝน คุณฝนต้องเชื่อแป้งนะคะ อย่าไล่แป้งออกเลยนะคะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะ อภัยให้ฉันด้วยนะคะ คุณฝนคะ ฉันขอโทษ
มากับฉัน
พี่ฝนจะให้ไปไหนคะ
กลับบ้าน
ลากคุณฟางแบบนั้นน่ะ ไม่กลัวคุณฟางเจ็บเหรอครับ
ไม่ใช่เรื่องของแก แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นไม่ต้องตามมา
แต่พี่ฝนคะ ฟางรักคุณออฟนะคะ
รักเหรอ แกรู้ไหมว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นพ่อม่ายเมียหย่า
เออ
ทำไมครับ เป็นพ่อม่ายแล้วยังไง
ผู้ชายที่ถูกเมียทิ้งร้อยทั้งร้อยมันต้องมีปัญหาทั้งนั้นแหละไม่งั้นเมียคงไม่ขอหย่าหรอก น้ำหน้าอย่างแกเหรอจะมาจีบน้องสาวฉันฝันไปเหอะ
แต่พี่ฝนคะ คุณออฟเขาเป็นคนดีนะคะ
แกก็โง่ตลอดนั่นแหละ ผู้ชายดีๆมีเป็นร้อย มาเอาผู้ชายที่มีตำหนิ ถ้าแกอยากมีแฟน เดี๋ยวฉันหาให้เอง เอาที่ทั้งดีแล้วก็โสด เชื่อพี่ รับรองได้ดีแน่
<laughs> ฟังดูแล้วไม่เหมือนหาคู่ชีวิตเลยนะครับ เหมือนหนูตัวใหญ่ มองหาถังข้าวสารมากกว่า
พูดอย่างเงี้ย คิดว่าฉันจะยกน้องสาวให้เหรอ
ครับ ถึงยกให้ตอนนี้ผมก็ไม่เอาแล้วแหละ เพราะผมรู้แล้วว่าคุณนิสัยยังไง ฟาง ผมขอให้คุณโชคดีนะครับ ลาก่อน
คุณออฟ
ฟาง กลับบ้าน กลับบ้าน
ฟาง แกเป็นไงบ้าง
คุณออฟเขาคงเกลียดฉันแล้วอะ
ฟาง แกฟังฉันนะ การที่แกกับคุณออฟไม่ได้คบกันต่อ บางทีมันอาจจะถูกกำหนดเอาไว้แล้ว แกกับเขาอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่กันก็ได้
แต่ฉันอยากมีแฟนอะ ฉันก็อายุตั้งเยอะแล้วอะยังจะให้ฉันเลือกอีกเหรอ แล้วคุณออฟอะถึงจะเป็นพ่อม่ายแต่เขาก็ยังหุ่นหล่อ smart อยู่เลย
แต่ว่าพี่ฝนเขาไม่ชอบ
อืม เขาบอกว่าเขาจะหาผู้ชายใหม่ให้ฉัน ที่หล่อโสดแล้วก็รวย
อ้าวงั้นก็ดีสิ แกก็ลองนัดเดทกับเขาดู ลองเปิดใจดู บางทีอ่ะ แกอาจจะเจอคนที่ใช่ก็ได้นะ แล้วแกจะได้เจอกับเขาเมื่อไหร่อ่ะ
วันนี้แหละ ฟ้า เดี๋ยวช่วยพาฟางไปแต่งตัวหน่อยสิ คุณกันเขาจะมารับไปกินข้าว
ได้ค่ะ ไปกันเถอะฟาง ไปเร็ว เปลี่ยนชุดนะ
พี่รักน้องสาวพี่มาก แล้วพี่ก็เลี้ยงดูฟางมาอย่างดี พี่หวังว่า
ผมจะดูแลฟางเป็นอย่างดีครับ ผมรับรอง
ฟางมาแล้ว ฟาง นี่คุณกัน ผู้ชายที่พี่เลือกมาแล้วว่าดี และก็เหมาะสมกับเธอที่สุด
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทำดีมาก รางวัลของเธอ
งั้นฟ้าไปก่อนนะคะ มีอะไรก็เรียกใช้บริการได้ตลอดเลยนะคะ
<laughs> ไม่รู้ว่าฟางโชคดีหรือโชคร้ายนะ ที่มีเธอเป็นเพื่อน
แต่ว่าฟ้าก็มีประโยชน์กับพี่ฝนอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
เสี่ยคะ รอฝนอีกนิดนะคะ ฝนกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่ <laughs> จากไหนเหรอคะ น้องสาวฝนกำลังจะแต่งงานกับเศรษฐี ฝนกำลังจะรวยแล้วล่ะค่ะ
โอ้ยใครวะเดี๋ยวประตูก็พังหมดหรอก ใคร โอ้ยฟ้าเฮ้ย ฟาง นี่แกไปโดนอะไรมา
ปิดประตูปิดประตูก่อนเร็ว
เออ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 เฮ้ยฟาง แกหนีใครอ่ะ แล้วแกไปโดนใครทำร้ายเนี่ย
ไอ้กันอะไอ้กันมันซ้อมฉันเลย
โอ้โห
แกทำกับน้องสาวของฉันแบบนั้นได้ยังไง แกตบตีน้องสาวฉัน แกนี่มันเลวที่สุด
แล้วตัวคุณที่ขายน้องกินเนี่ย มันวิเศษกว่าผมตรงไหน ผมว่าผมปราณีมากแล้วนะที่ไม่แจ้งตำรวจจับมันนะ ทั้งที่มันขโมยเงินขโมยทองขโมยนาฬิกาผมไปด้วย ผมคิดว่า ผมไม่จำเป็นต้องให้เกียรติผู้หญิงที่จ้องจับผู้ชายรวยๆแบบพวกคุณ ถูกไหม
ไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้ผู้ชายไอ้ผู้ชายสารเลว
หยุดนะ อย่าทำพี่สาวฉันนะ
ก็บอกพี่สาวคุณหยุดเห่าหอนสักทีสิ
คุณออฟคะ คุณออฟช่วยพวกเราด้วยนะคะ
ผมว่าคุณอย่าเอาตัวเองเข้าไปยุ่งกับสองพี่น้องนี่ดีกว่า พวกมันเนี่ยเห็นแก่เงิน นางคนพี่ก็เอาน้องมาขายส่วนนางคนน้อง ก็ทำตามคำสั่งของคนพี่ ผมเตือนคุณด้วยความหวังดีนะ แล้วคุณไม่ต้องกลับไปที่บ้านผมอีก ผมเบื่อคุณแล้ว
คุณออฟคะ ดีใจจังเลยอะที่ฟางเจอคุณอีก
นั่นสิคะ ที่ผ่านมาฝนมองคุณผิดไป แต่ถ้าตอนนี้คุณจะคบกับฟางฝนก็ไม่ว่าอะไรแล้วนะคะ
อย่าลืมสิครับ ผมเป็นแค่พ่อม่ายที่พวกคุณรังเกียจ
แต่ถ้าคุณรักฟางจริงฝนก็
คนอย่างพวกคุณน่ะไม่ได้รักใครจริงหรอก คุณแค่หาหลักเกาะใหม่หลังจากที่ผิดหวังกับผู้ชายคนนั้นน่ะ พ่อม่ายอย่างผมอ่ะไม่ได้โง่นะครับ ผู้หญิงที่ชอบทำตัวเป็นปลิง ผมไม่เอาทำเมียหรอก เมื่อก่อน คุณไม่เลือกผมเพราะอดีตผมไม่ดี ตอนนี้ ผมก็ไม่เลือกคุณเพราะอดีตของพวกคุณเหมือนกัน ลาก่อนนะครับ
คุณออฟ
เป็นอย่างนี้ได้ไงวะ?